สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อเหรียญ IDO นะครับผมชื่อเหรียญว่า NoxCoin นะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับผมไม่ได้เป็นการชักชวน ไม่ได้เป็นการ แนะนำไม่ได้เป็นการ ชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผม ถ้าท่านลงทุนนะครับผม ท่านก็ต้องยอมรับความเสี่ยงของท่านเองนะครับ ผมไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมต้องการรับ airdrop นะครับผมก็สามารถรับได้นะครับผม นี่ครับก็จะมีการจ่าย airdrop นะครับผมที่ 200,000 เหรียญนะครับ 200,000 NOX นะครับ แต่ว่าผมจะทำการซื้อนะครับ ผมซื้อ IDO นะครับ วิธีการนะครับท่านผู้ชมก็กดไป 3 จุดไข่ปลาด้านบนนะครับ กดเปิดในเบราว์เซอร์นะครับ เปิด CyberTap CyberTap นะครับผมก็แปลภาษาให้นะครับผมอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ กดช่องด้านบนนะครับผม Copy Link นะครับ เปิด Trust Wallet ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ไปที่ DApp กดค้างนะครับผมแล้วก็กดวางนะครับ กด ตรงกลางนะครับเอา cursor กดตรงกลางนะครับ แล้วก็กดถูกด้านล่างขวาครับ Trust Wallet นะครับ ก็จะลิงก์กับตัวเว็บไซต์นะครับผม จากนั้นนะครับรูป Ethereum นะครับ กด เปลี่ยนเป็น Smart Chain นะครับ อันนี้ก็ มาที่เว็บไซต์แล้วนะครับผม ส่วนท่านผู้ชมนะครับต้องการรับ AirDrop นะครับผมกดเคลมตรงนี้นะครับ เคลม AirDrop นะครับ ก็จะเสียค่า ธรรมเนียมนะครับ 32 บาทนะครับ 0.002 Binance นะครับ ก็จะมีค่าแก๊ส 6.78 นะครับ รวมทั้งหมดเป็น 39 นะครับ ตีซะ40 บาทนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมนะครับผมกด Approve นะครับผม เหรียญก็จะมาในกระเป๋านะครับ แต่ว่าผม จะทำการซื้อนะครับผม ผมจะซื้อไปที่ 0.1 นะครับ ผมก็กด buy token นะครับ 1,600นะครับ ตีซะ1,651 บาทนะครับผม กด approve นะครับ ตอนนี้เหรียญก็จะถูกโอนมาในกระเป๋าแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผม contract นะครับผม copy นะครับ copy นะครับผม แล้วก็ กดปิดไปนะครับ กด approve นะครับผม จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะครับผม เราก็ copy ตรงนี้นะครับ เพื่อ add ชื่อเหรียญมาในกระเป๋านะครับผม จากนั้นก็กดไปที่ wallet นะครับ กดไป 2 ขีดด้านบนนะครับ กดค้างนะครับ กดวางนะครับ กด add custom token network กดเปลี่ยนเป็น smart chain แล้วก็ paste นะครับ paste แล้วก็กด done นะครับ 5 ล้าน coin นะครับ จากนั้นนะครับผม ไปที่เว็บไซต์นะครับผม สาเหตุที่ผมซื้อนะครับ ก็ลองมาอ่านดูนะครับผม กดที่ 3 ขีดด้านบนนะครับผม ไปที่หน้าแรกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเกมนะครับท่านผู้ชมครับเหลืออีก 29 วันนะครับ ก็จะหมดเขตในการขายแล้วนะครับ ขาย IDO นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ดินนะครับใน Metaverse นะครับ Noxcoin เป็นโทเค็นเกม Metaverse นะครับ พื้นฐานโดยใช้Binance Smart Chain นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าจะเปิดตัวบล็อกเชนของตัวเองในไม่ช้านะครับ คุณสมบัติที่ดี สุด 3 ประการของบล็อกเชนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Noxcoin ได้อธิบายด้านล่างนะครับ ก็คือเขาจะออกบล็อกเชนมานะครับ เป็นบล็อกเชนของตัวเองนะครับผม เขาบอกว่าอย่างแรกนะครับที่ บล็อกเชนของเขาเนี่ยก็คือมีความเร็วนะครับ การทำธุรกรรมนะครับ วินาทีมีค่าคอมมิชชั่นต่ำนะครับ อย่างที่ 2 มีการกระจายอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ปราศจากการแทรกแซงนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือความปลอดภัยของสินทรัพย์ และประกันความปลอดภัยของสินทรัพย์ 100%นะครับ ถือว่าแบบ สุดยอดมากนะครับผมคุณสมบัติของเหรียญ Noxcoin นะครับผมก็คืออย่างแรกนะครับผมคือ Noxcoin เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่มีราคานะครับ สามารถซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลแบบเข้ารหัสนะครับ อันที่ 2 คือดินแดนดิจิทัลนะครับ Noxcoin เป็นเหรียญเกมเป็น ทางการของ Noxland นะครับผมซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ดีสำหรับการ ลงทุนใน cyberspace แบบกระจายอำนาจนะครับ อันที่ 3 นะครับเกมดิจิทัลนะครับผมเกม Noxland นะครับผมจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ อันที่ 4 ปักหลักปักหลักก็คือการ stake นะครับผม เพื่อรับ อะไรอะเพื่อรับของรางวัลมากขึ้นนะครับผม อันที่ 5 ธรรมาภิบาลนะครับผม อันที่ 6 สิทธิเฉพาะผู้ถือ Noxcoin นะครับจะได้รับคะแนนสูงนะครับ น่าจะเล่นเกมหรือเปล่า มีคะแนนสูงผมไม่แน่ใจนะครับ หรือคะแนนสูงในการโหวต เปลี่ยนแก้ไขแพลตฟอร์มอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ผ่านนะครับ เขาบอกว่านะครับผมหลังจากการสิ้นสุดการขายล่วงหน้านะครับผมและเหรียญทั้งหมดที่ไม่ได้ขายในการขายล่วงหน้าจะถูกเผานะครับ โอนไปยังกระเป๋าที่ตายนะครับ คือโทเค็นทั้งหมดก็จะแบ่งเป็นทีม 5%นะครับผมการตลาด 5%แล้วก็ Pre-sale 15 นะครับ Pre-sale ก็คือ IDO ครับ แล้วก็ 25% เมล็ดพันธุ์และสภาพคล่อง ตรงนี้น่าจะเป็นliquidity pool นะครับผม และ airdrop แล้วก็จะเผาผลาญโดย 50%นะครับ ก็มีผู้บริหารนะครับ มีหน้ามีตานะครับ มีชื่อนะครับผม ที่ผมค่อนข้างมั่นใจก็คือเขาเปิดหน้านะครับ ว่าผู้บริหารใครบ้างนะครับผม อย่างน้อยก็ ให้รู้ว่าเออหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ กดไปที่ BscScan นะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ ก็จะลิงก์มาที่ BSC นะครับ BscScan นะครับ ตอนนี้นะครับผมอุปทานทั้งหมดนี่10,000 ล้านนะครับ10,000 ล้าน coin นะครับ แล้วก็มีผู้ถือครองทั้งหมดตอนนี้นะครับผม 1,377 แห่งนะครับ ตัวนี้เป็นสัญญานะครับผม contract อันนี้นะครับผม เมื่อกี้ผมซื้อไปนะครับ500นะครับไป5ล้านนะครับ คนซื้อก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับผม กดไปที่ copy ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปวางนะครับ วางข้างบนนะครับ กด search นะครับ นี่ครับมีคนซื้อไปแล้ว 1.1.12 Binance นะครับ back กลับไปนะครับ ตรงนี้เลื่อนไป last นะครับผม เหรียญนี้เกิดขึ้นเมื่อ 53 วันที่แล้วนะครับผม โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับอ๋อไปดูนี้ครับผู้ถือนะครับผม ผู้ถือก็ Binance Hot Wallet อันนี้ 5%ก็เป็น Account ผู้ถือนะครับผม ผมน่าจะรวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ผม 5.0 ครับนี่ครับ อยู่อันดับที่ 47 นะครับผม อยู่อันดับที่ 47 นะครับ ทั้งหมดจะมีแค่ มันจะขึ้นให้ 1,000 Account นะครับ ล่าสุดนี่ครับลำดับที่ 1,000 นะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็น airdrop นะครับ 2,000 2,000ไอ้200,000 200,000 นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมถ้ามีความคืบหน้าอะไรยังไงนะครับผมก็ค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย